นี่ วัดไร่ขิง
ก็ไม่ได้ไปร้าน
สงสัยตรงเครื่องเล่นคงเก็บแล้วว่ามัน
เอาให้
วันที่เก้า หาที่จอดรถก่อน สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่ที่วัดไร่ขิงนะ พามาเที่ยวงานวัดไร่ขิงกัน ช่วงสงกรานต์ โอ้โห ของกินยังเหลือเยอะอยู่เลย นี่ไงกะละแม โอ้โห ดูดิ อลังการมาก โอ้โห อืม สวยมากเลยอ่ะ ท้าวเวสสุวรรณนะ สวยอ่ะ
วัดปล่อยน้อง
พาไปเดินดูงานข้างในดีกว่า ของกินของขายเยอะแยะมากมายแน่นอน
เนี่ยค่ะ
ไป ไปดูของกินไหมไปถ่ายรูปก่อนเนาะถ่ายไปดิ เนี่ยตรงนี้สวย
ยืนระหว่างพาลงมานี่ก็ได้สวย
นี่ ไปดูของกินกันต่อ ของกินของขายเยอะแยะมากมาย ทางนี้ เกาลัด โอ้โห กะละแมเอาไหม กะละแมไม่เกต เอาไหม
กะละแมไม่เกตเจ้าดัง
เออ
เจ้าดังติ๊กต็อก
เออ สามอันร้อย
ค่ะ ฮะ เอาไป ไปในเฟซค่ะ เนี่ยไม่รู้แยะ
ไม่ซื้อหรอกะละแม
ไม่ไม่กินกะละแม อุ้ย ได้นะ
อือหือ น้ำมะพร้าว รอ นี่เรามาช้าแล้วนะ แต่แม่ค้าเขาก็ยังอยู่ โหหลายซอยมากเลยอ่ะ
ข้าวแตน ข้าวซอย ข้าวแตนที่ซื้อมาไง ไม่ใช่ตั้งแต่ หรืออะไรอะ
โอ้โห
ทะเลทอดซีฟู้ด
หลายซอยมากเลยยาวไปนู่น
ไปซอยไหนก่อนน่ะ
เอาไงอ่ะ
ต้องเคยซื้อ
สุดยอดเลยอ่ะ
ค่อยย้อนกลับมาก็ได้โอ้โห
เอองานใหญ่มาก เนาะไปนู่นเลยเนาะ สุดยอด ทอดมันปลาหมึก โอ้ยมีแต่ของน่ากิน
ประมาณโอ้โห ขนมมา ลาและบายบาย
<laughs>
สองร้อย
อุ้ยข้าวหลาม ข้าวหลามก็น่ากินเนาะ
อันนี้เขาจัดถึงวันที่สิบเจ็ดเลยเหรอ
เออยาวไปเลย
แต่น่าเดินนะเพราะว่าร้านมันเยอะมาก
ได้
แต่ว่ามันหลากหลายไม่เหมือนแถวบ้านเรา แถวบ้านเรามันมองแล้วน่าเบื่อ โอ้ข้างในอีกเพียบเลย
ตอนนั้นไปงานนครปฐมก็แบบนี้แหละใหญ่อย่างเงี้ยแหละ ยอด นู่น
อ๋อ
เดินอย่างเงี้ยมันเดินไม่เบื่อแต่ถ้าแถวบ้านเรามันจุดนึงแล้วก็มีแต่เหมือนเดิม
แล้วก็วนมากลับอย่างมาอย่างเดิมวนไปวนมาอย่างเงี้ยเนาะ ห้องน้ำห้องน้ำไหม เฮ้ยแมงดา เอ้ย
ไม่อะไร
แมงดา เจอมะม่วงกวนแก้ว
เดี๋ยวนี้ตัก
ตักไหมล่ะ ซูชิ เคลือบเหรอเคลือบน้ำตาล ถ้วยเท่าไหร่คะ สามห้า ถ้าเป็นถ้วยอ่ะ ยี่ห้าเป็นมะพร้าวสามห้า
มะพร้าวสามห้าช่วยยี่ห้า
แล้วแต่เขาไม่กินจะไปกินอันนู้นสตรอเบอรี่
เอาเป็นมะพร้าวก็ได้ครับ
เอาคือเอาอันเดียวเนาะ อันเดียวค่ะ น่ากินเนาะ มะพร้าวแบบมะพร้าวฉ่ำๆอย่างเงี้ยแบบอืม
<laughs>
กูกำลังโปรโมทอยู่ไง
ไปกันต่อ โอ้โห ตายแล้ว ได้เหรียญหมดเลย
สตรอเบอรี่
นู่น
ไม่ใช่ไอไอสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
แต่มันมี ทางนี้ อะไรอ่ะ
พีชสตรีทฟู้ด ก็อาหารทะเลกรอบ
อืม น่ากินทั้งนั้นเลยว่ะ ผัดไทย ไม่หมึก อืม ปลาส้ม น่ากิน หมูทอด เอาหมูขึ้นรถไม่ได้
เออ
<laughs> กลิ่นมันก็จะไอ้นี่อยู่นะ ไม่รอ หมึก
แปดหมื่นไง
เอ้ย แกโกโก้ ของกินเยอะมากเลยอ่ะ น่ารัก ไอ้
เฮ้ยปวดฟันแล้วเนี่ย
ข้าวเกรียบ อือหือ ของกินมันแน่นมาก รอบลิ้น ทาร์ตไข่ คนละสิบบาท ลองไหม อืม อ่า เส้นสี่สิบ ข้าวปลาแกะ เออ ซูชิ เอาขึ้นรถได้ไหม <laughs> เออ เอาขึ้นรถได้ไหม กลิ่นมันไงกลิ่นมันจะแรง อืม
เยลลี่
อ๋อเขาดูดกันอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่มันเป็นเยลลี่
เออ
มี แต่ทำ
เอาไหมเอาไหม เขาทำอะไรอ่ะ
ไหนต่อ
ตรงนี้ศูนย์อาหารเนาะ <laughs> น่ารักมากเลย <laughs> ฮะ ถ่ายรูปไปให้ติ๊บเขา กระแม ตรงนี้ไปทางนี้ วนๆไป ขนมปัง อยากซื้อหม้อแกงเหมือนกันนะเนี่ย ข้าวเม่า ข้าวเม่ากินเป็นปะ น่ารัก ไก่อบ
นี่ไงน้ำลำโพง
อืม
ลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมลูกชิ้นหมูแท้นครปฐมมาแล้วครับลูกชิ้นหมูแท้
เออ อืม ร้อนมากเลยตรงนี้ เหนียวมะม่วงไอ้อะไรนะมะม่วงปลาหวาน มีเสื้อผ้าด้วย น่ารัก <laughs> อ่ะเดี๋ยววนออกมาหา เสื้อผ้าก็เยอะ กระจุกกระจิก
ร้อยเดียวเลย
อืม
เป็นผ้าแม็กรีวาย ผ้านิ่มค่ะตรงนี้ไซส์ M นะคะลูกค้าไซส์ M จะได้หุ่นนี้ลูกค้าเปิดเรียงได้เลยดูขนาดดูตัวตัวอย่างแล้วหยิบเรียงได้เลยค่ะ
ร้อนเหมือนกันเนาะอย่างนี้
ด้านนี้ตัวเองไซส์ L มาขยับมาด้านนะครึ่งแรกไซส์
เป๋าตังร้อยเดียว
L ขยับมานี่ตัวเอง อันนั้นสามนี้ L ได้แค่นี้มาอย่างนี้ เปิดเรียงดูได้เลยลายเหมือนกันมีลายซ้ำๆกันหมด
อืมกระเป๋า
ร้อยเดียวร้อยเดียวนะคะพี่ที่การจัดรายการพิเศษร้อยเดียวกันเลยค่ะ
โอ้โห กว้างมากเลย โคตรกว้างเลยเนาะ อืม อ่ะเดี๋ยวน้องหลง กางเกงร้อยเดียว
เอ็กแอล ร้อยเดียว เอ็ก แอล ร้อยยี่สิบ เอ็ก แอล ด้านในร้อยยี่สิบลูกค้าไซส์ L ฝั่งนี้ค่ะ ผ้านิ่มผ้าเนื้อแบนลูกค้าเปิดดูตัวอย่างหนึ่งตัวแล้วหยิบเรียงได้เลย
นี่น่ารัก
เอ็ก แอล เจอด้านหลังเลยค่ะ
<laughs>
เอ็ก แอล ร้อยยี่สิบบาทลูกค้า แล้วเลยค่ะพี่ตั้งเลย ไซส์ M
ของเล่น ไอ้ ลิง น่ารัก โอ้ยพัดลมก็ร้อนอยู่แล้ว สามเก้าบาท แบบยั่งยืน ข้าวแกง นี่ เอา เอาข้าวแกงเผือกสอง นับให้หน่อย มีเหรียญสองบาทด้วยนะ ให้เขาไป แป๊บหนึ่ง ครบแล้วเออ นี่ค่ะเขาสูบไปเลยแล้ว
เรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ไปซอยนี้ต่อ
นะครับ วันนี้มาแวะดูต้นเฉาก๊วยกันนะครับ
ให้ขนมหม้อแกงอีกสองอัน
แล้วก็มาทานเฉาก๊วยอร่อยอร่อยกัน สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม
อ๋อซอยนี้ก็เสื้อผ้า
นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า เฉาก๊วยที่มะพร้าวนะครับเป็นเฉาก๊วยแท้ เป็นเฉาก๊วยแท้
แปดสิบเก้าบาท ที่ไหนอะ เสื้อสวยอะไรนี้ แปดสิบเก้าเอง
อันนี้ขาปล่อย หรือว่าขาจับขาขาเปิดเลยนะ
อันนี้อยู่ต่อหรือสิบหก สวยเนี่ยเสื้ออยากได้
ข้างในเยอะแยะเลย
น่าเชิญ อืม ก็สนใจมาเดินได้นะสิบหกสิบเจ็ดถึงจะเก็บกัน อืม ขนมโบราณ อืม เพียบเลย ดู น้ำ กกนหลัก สามตัวห้าร้อย อืม แว่นตา เอาของเล่น ชุดไทยเด็ก อยาก อยากสวย ชุดนอนของเด็กของผู้ใหญ่หมด ใช่ไหม ไม่เอาอะไรเนาะ ครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะมาเดินเล่นกันงานวัดไร่ขิง ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ ไอ ทุเรียนลูกเล็ก ยัง